เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Project Winter กันดีกว่า ก็เป็นเกมแนว Survivor เนาะ เราจำเป็นจะต้องเอาชีวิตรอดบนเมืองหิมะไปให้ได้นะครับ แล้วก็นอกจากเราจะเอาชีวิตรอดจากความหนาวเหน็บของหิมะเนี่ย ยังจะมีเจ้าฆาตกรสองคนซึ่งแอบแฝงมาอยู่ในคณะของเราด้วยนะ เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ เริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับ ก็ไปหาห้องคนไทยไปแจมกับเขาดีกว่าเนาะ ก็หัดเล่นไปในตัวนะครับผม โอเค let's go
เดินไหม
รอด้วยครับ รอด้วย
ฟ้าพระราชินี องค์ที่ทรง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอ้าทำไมคุณ
ก็เสียงครับ
คุณ
ได้ครับ
บูลลี่
โวยอีกแล้ว
คุณบูลลี่ผมอ่ะคุณพูดอย่างเงี้ย
ใจเย็นครับอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
วอเหลืองนะวอเหลืองวอเหลืองวอเหลืองนะ
ได้
คุณบอก
เอา
คุณบอกว่าผมหล่อคุณบูลลี่ผมนะคุณบอกว่าผมหล่อ
คุณหล่อมาก ได้เลย ดีเสมอในโตร
วอเหลืองนะครับใครไม่ค้าวอเหลืองทฤษฎีอย่างแรกคือเขามีวอแดงนะครับ หรือถ้าเขาค้าวอเหลืองทฤษฎีที่สองคือเขาดักฟัง
ก็ได้ยินทุกคน
เฟือง10เขียว9
ซึ่ง
บอกทางนี้มันก็ได้ยินทุกคน
เดี๋ยวก็รู้
เฟือง10เขียว9เฟือง10เขียว 9
เ
10เขียว 9
ใครเป็น defector
10เขียว9
ใครเป็น defector ใครเป็น
เฟือง10เขียว9
ใครเป็น defector ใครเป็น defector ใครเป็น defector เปิดกล่อง
เฮ้ยผมตัดช่วยไหมเนี่ย
เขียว9
ขวานหรือเปล่า
ใครเป็น defector
ขวานใช้ขวาน
defector
นึกว่าคุณใช้มือ
defector เล่นเป็นไหม defector เล่นเป็นไหมเปิดกล่องหน่อยครับตัดนะครับ
ฮัลโหลไปไหนกันหมดแล้ว
เขาขึ้นด้านซ้ายฮะ ผมได้ยินเสียงเท้าไปด้านซ้ายนะครับ
ครับผม
อาซูอาซู อาซูอาซูได้ยินผมไหม สายล่างมีสายหนึ่ง
ผมขอเข็ม
มีสายหนึ่งตอนนี้มีสายหนึ่ง
เข็มแรก ผมเชื่อว่าคุณเหมยเหมยเป็นครับ
เดี๋ยวครับ
ช่วยหน่อยครับช่วยเปิดแลบหน่อยครับ
งั้นผมไปสายบนนะ
คุณไปสายบนซ้าย
นี่แหละ
เหมยเหมยถ้าอยากพิสูจน์ไปเปิดซ้ายล่าง
ไปสายบนซ้ายนะ
ไหนล่างไหนเนี่ยล่างอะไร
โอ้ยมาพิสูจน์กันแต่วันเลยนะ
ตามสายไปครับ เหมยถ้าอยากพิสูจน์ความรักไปซ้ายล่างครับ
ซ้ายล่าง
นะ
ตรงนี้
ผมอยากได้สองคน
อันไหน
ทางไหนครับ ทางไหนครับ
ทางนี้ไงตามสายอยู่เนี่ย
ไปไหนกันหมดแล้ว
เปิดแลบยัง
หาสายไม่เจอ
จบแล้วทำไมหาสายไม่เจอ
ก็เดินมาเมื่อกี้แล้วก็มีคนเปิดอยู่
เอาเหรอ
โอ้ยใครโยนเลยมา
เป็นไรครับเป็นไร
ใครโยนเลยมาเต็มหน้าผมเลย
อย่าลืมทำ quest กันด้วยนะครับ
เนี่ยเอาเปลืองมาละ3 อัน
ซ้ายล่างคือตรงไหนก่อน
โอเคนะผมจะหยิบเข็ม ผมจะสแกนคุณเหมยเหมย
โอเค
มาครับผมมาพิสูจน์กัน
มาพิสูจน์กันว่า MR LEXX จะเป็นหรือไม่
อ๋อผมเป็นแฮกเกอร์ครับผม
มาครับ ขอบคุณที่บริสุทธิ์ใจครับ เหมยเหมยอยู่ไหนครับเหมยเหมยหายไปไหนครับ
อยู่นี่
ทำไมเหมยเหมย
เฮ้ยของใส่เครื่องนั่งเยอะแยะไม่ไปเอาใส่กัน
เหมยเหมยครับ
นี่ครับผมมาเอาของใส่เครื่องด้วยนะครับ
เอโคอยู่นิ่ง
เอาสิ
เอโคอยู่นิ่งถอยมาคุณมิสเตอร์แหละ เอ้าจะชีต ตีกูก่อนด้วยตีกูก่อนด้วย
เอ้ยใครตีกัน
เดี๋ยวไปได้แล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเร็วเร็วเร็ว
เนียนไม่เนียน
น็อก น็อก
เขาล้มแล้ว
ตีไกลจัง
ละคนฮัลโหล จะตีกันทำไมไอ้
ตี
คนเดียว
ล้มแล้วมันล้มแล้ว
บอกให้ตีคนเดียวไงบอกให้ตีคนเดียวไง
เหมยโลกเหมยโลก
ไม่เหมือนตี
ทำไมไม่ตีทีละคน
นี่ว่าเป็นไงผมฉีดแม่น
เจ็บฟรี
เอ็กโคบอกกูเกมไวอีกแล้ว เอ็กโคบอกกูยังไม่ทำเหี้ยเลย
เก่งชอบเลย
ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าทำไมเขาขีดได้
ไม่ <laughs> คนดูในไลฟ์สดก็เลยนะคุณคิดว่าผมโปรอ่ะคุณ add เพื่อนผมไปอ่ะ
ไม่ผมไม่รู้หรอก
เออเราจะไม่เล่นโกงกันนะ โอเคผมกลับบ้านก่อนหนาวมากรอเปิดแลบนาน
ครับผมทำ quest กันด้วยนะครับ
เขาฟาดหน้าผม
ครับครับ quest ในแลบของในแลบ
ของในแลบเก็บใส่เก็บกันครบหรือยัง
เมื่อกี้ที่คุณบอกว่าตาม quest นี่ชื่ออะไรครับอ๋อ MR LEXX ครับโอเคครับแฮกเกอร์ครับ
ครับผม
จำได้ครับ
เฟืองเหลือ6ครับ เขียวเหลือ เฟืองเหลือ6เขียวเหลือ8ครับผม
โอ้โหเฟืองเหลือ6
เฟืองเหลือ6เหรอ แป๊บนะ
เขียวเหลือ8ครับ
เฟืองเหลือ
แล้วครับ
เฟืองเหลือ3
ครับ
ใจเย็น
เฟืองเหลือ3
ตายเร็วจังอ่ะดีเจียวชมาเดี๋ยวเจียวชมา
หว่องตายแล้วครับเชื่อผมครับ เจ๊หว่องตายแล้วครับผมพูดเลยครับ
ผมได้
ว่าเจ๊หว่องตายแล้วครับ
เฟืองเหลือ 3เฟืองเหลือ3
อยู่นี่
คุณ
ครับมุสาครับเฟืองมา
คุณไนโตเป็นแน่นอนครับ คุณไนโตเป็นแน่นอนครับ
ไนโตหายไปไหน
เก็บไว้ก่อนก็ได้
ไนโตครับ
อันนั้นคุณเอาไปเก็บหน่อย
เดี๋ยวนะคุณเจ๊หว่องคุณเจ๊หว่องโหลคุณเจ๊หว่อง
โอเคโอเคเดี๋ยวผมใส่อันนี้ต่อ
ผีอาฆาต
คุณเจหว่องพูดหน่อยครับ พูดหน่อยครับ
อะไรครับ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคุณไนโตเป็นรูปไมค์ขึ้นด้านซ้าย
ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่
ระหว่างไนโตกับเจหว่องผมจะสังเกตคุณไว้สองคน
ใช้เฟืองกับน้ำมันใช่ไหม
เชิญเลยครับเชิญเลย
เฟือง6
เฟืองกับเขียวครับผม
เฟืองกับเขียวเหรอ
เขียวขาดสี่เขียวขาดสี่ผมเขียวขาดสี่ได้ยินไหม
โอเคหยิบเขียวไปเลยฮะ
เหลือแค่เขียวเหลือแค่เขียว
น้ำมันไม่ได้ใช้ใช่ไหมเขียวสี่
เหลือเขียวสอง
อะไร
เขียวขาดสี่ ลุงช้อนขาดสี่
ผมต้องค้าบอลเหลืองออกก่อน
นะครับผมใช้บอลเหลืองอยู่ครับใช้บอลเหลืองกับคุณไม่ผมนะครับ
โอเค ต้องออกสองคน
ตอนนี้ผมไม่ไว้ใจคนชื่อเจหว่องกับคุณไนโตครับเนี่ยครับเขาวิ่งอยู่ข้างหลังผมครับ
ผมไม่ไว้ใจคุณหรอก
เข้ามาบ้านก่อนเข้ามาบ้านก่อน
คุณมันเสียเวลาเนี่ยมันนานมากแล้วเนี่ย
ยังเครื่อง
ยังไม่ได้เครื่องยังไม่เสร็จเลยเครื่องแรกเนี่ย
เหมยอีอีไปทำอะไรมา
อยู่ในบ้าน
เลือดโลอะ
โดนตีล้มเมื่อกี้ไง
โดนใครตีอ่ะ
ใช่ไง
โดนใครตีอ่ะ
ผมยอมรับ
ถามชิบะเลยถามชิบะเลยว่าใครตี
ทำไมชิบะไปตีเขาอ่ะ
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนหาไม่เจอ
อ่ะอันดับแรก ก่อนที่เขาจะฉีดกันใช่ไหมผมง้างแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้เขาฉีดเสร็จผมปล่อยยังไม่โดนเขาแล้วผมมาฟันไอ้คนที่โดนฉีดแล้วเขามาฟันผมผมเลยจามหน้าเขาไปเขาเลยลง
แล้วสรุปว่ามีใครเป็นไหม
ผมฉีดแล้วผมใช้จิตวิทยาเว้ยผมร้อง
คุณจะเอาเข็มมาฉีดผมดูก็ได้นะถ้าคุณสงสัย ไปเอาเลยก็ได้4 นาทีหรือยัง
ผมสงสัย
4 นาทีหรือยัง
ในตัวคุณเจวองกับ
ไปเอามาเลยก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาเข็มฉีดเลยก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวนะ
ได้
ทำไมรีบเบมจังเลยอ่ะสุจิ
เดี๋ยว
สุจิเป็นเปล่า
power station โดนพังเหรอเดี๋ยว power station โดนพัง power station
ยังซ่อมไม่เสร็จเลย
มันยังซ่อมไม่เสร็จตั้งแต่แรกปะ
ยังซ่อมไม่
ซ่อมไม่เสร็จเลย
เสร็จ
ยังครับใจเย็นครับใจเย็น
โอ้โหแล้วเราจะเอาของไปใส่กันไม่ใช่อสุจิ
เออกูหลอน
มั่ว
คุณเอาใส่ดิผมจะใส่อันสุดท้าย
มีคนโดนฉีดมีคนฉีกไปเอาเข็มนะ
เหลือแต่เขียวเหลือแต่เขียว
มีคนฉีกไปเอาเข็มแล้ว
เดียวเหลืออันหนึ่ง เปิดเครื่องเลย
เขียวใช่ไหม
มีหินอยู่ในกล่องครับแล้วเปิดได้ครับ
มีหินอยู่ในกล่องครับครับแถบไหนครับครับแถบไหนครับ
ตอนนี้
แป๊บนะครับ
ได้ฉีดผมก็ได้ให้คนอื่นฉีดก็ได้นะคุณ
ไม่ต้อง
คุณไม่ต้องมาพูดครับผมไว้ใจครับ
อสุจิไม่ฉีดตัวเองบ้างอ่ะ
เออเขาสงสัยคุณ
อย่างเดียวเลยเบมคนอื่นอย่างเดียวเลยแบบ
ผม
ให้ผมฉีดอสุจิให้เวลา
อันนี้ใครก็ได้ ผมไม่ ผมอยู่กับคุณดีกว่าเจวอง
ไนโตครับคุณไนโตอยู่ไหนครับ ไนโตอยู่ไหนครับ
ต้องการอะไรไหมให้ผมช่วยอะไรไหม
ผมคิดว่าคุณไนโตครับคุณมิสเตอร์แหลกคุณเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเป็นอ้าวชิบหายมันหนาวใส่กูอ่ะคุณหยิบเข็มไปแล้ว
เป็นแฮกเกอร์ครับผม
คุณชื่อในโตหน่อยคุณเก็บเข็มไปฉีดคนชื่อไนโตหน่อยเผื่อคุณไม่ไว้ใจผม เอ้ยไม่ต้องกินหรอกแบ่งให้ผมก็ได้ดูคนดิไนโตอยู่ไหนไนโตอยู่ไหนไนโตอยู่ไหน ไนโตอยู่ไหน ไนโตอยู่ไหนถ้าคุณไม่มาผมจะกลับบ้านแล้วนะ ถ้าคุณไม่มาผมจะกลับบ้านแล้วนะ เมื่อกี้ไนโตเขาวิ่งมาทางเนี้ย โทษ ทำไมผม
หนีแล้วบ้าง
อ๋อต้องกดค้าง คุณเปิดบ้านของเลยครับถ้าเจอคนชื่อไนโต คุณฉีดเลยครับ
แคมไฟไปดีกว่า
โอเคครับ
ผมหาไม้
ได้ครับไม้
เครื่องใช้อะไรครับ ยังไม่ได้ไปดูเลยนะ ผมมีแคปมีใครเป็นโซเดอร์ปะ
ผมเป็นแฮกเกอร์ครับผม
มีคนเป็น soldier ไหมครับ
เขาหายไปไหนวะผมโหวตเขาจอดบ้านหน่อยครับช่วยผมโหวตเขาจอดบ้านหน่อยผมว่าไม่ใช่ละ คุณไนโตครับคุณไนโตแน่นอน ส่วนเหมยเหมยเนี่ยผมคิดเหมยเหมยเนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นโจรนะเขาน่าจะ steal role ไปแล้วผมพูดแค่นี้แหละ
ผมก็ว่าแล้ว ไม่ก็สลับกัน
<laughs>
แต่หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นแน่นอน หาไหนก่อน มีใครเป็น soldier ไหม เตา
ไปทางไหนก่อนดีครับไป
อีไปไหนดีไปไหนดีขอบุคลากรเพิ่มอีกคนหนึ่งครับ ไปเหนือดีกว่า
ก่อนจะไปครับก่อนจะไปครับโปรดคุณไนโตออกจากบ้านก่อนครับเขาหายตัวไปเขาต้องไปหาแต้มเพื่อมาทำลาย station แรกครับ
หมดแล้วฮะ ไป N
ขอไม้หน่อย
ไป N กัน
ครับแคมไฟไป
หน่อยนะครับขอไม้เดี๋ยวครับเองมี quest มี quest ขอไม้เดี๋ยวครับเองมี quest
เกือบไม่ทัน ผมค้าเสร็จแล้วเนี่ยอันนึง
กองฟืนแล้วครับผมมีกองฟืนแล้วครับ ผมพร้อมครับเราไปด้วยกันดีกว่าครับเผื่อเจอคุณไนโตไม่โดนดักฆ่าครับ
ไปหมดเลยไป
ไป N ก่อนไป N ก่อน N กับ NE ครับไป
ผมพกไม้ไปให้ครับ
ไม้อีกอันหนึ่งมีใครมีปะ
ไม้อยู่นอกบ้าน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 
บ้าน ท้าย
มีแคมป์ไฟในบ้านอันนึงอ่ะไปเก็บคนหนึ่ง
แคมป์แล้วผม
เหมยไปไหนมาเหมยไปไหนมาเหมยไปไหนมา
อะไร
ไปไหนมาครับ หายไปอยู่คนเดียวเลยนะ
ไป N กับ NE ครับเดี๋ยวไป NE กับพัดวนไป N ใครไป defector จริงๆเราควรเปิดเฮ้ย
เอาเจอแล้ว
นี่ไงเพื่อนเจอ NE จริง
เพื่อนคนนั้นน่าจะเป็นใน
โตไป mark เครื่องในโตไป mark เครื่อง มาไปหาในโตไปฉี่กัน เขาต้องวิ่งมาทางบ้านแน่นอนเพราะเขาไปนานแล้วเขาจะหนาว
โอ้ย
ผีอาฆาต
เป็นในโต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 เป็นชัดเจน
ผีชั่ว
เขาหนาวเพื่อให้เราช้าเขาหนาวเพื่อให้เราช้า ระวังนะครับในโตเป็นแน่นอน ทฤษฎีผมคือเขาหนาวเพื่อช่วยเพื่อนให้เราช้าเฮ้ยหลบหน่อยผมไม่มีเลือด โอเคไม่มีคนออก เฮ้ยหรือว่ามีวะ ตายไปหนึ่ง มันต้องเหลือ7ดิ
เป็นหมูลองยา
ระวังกับดักนะครับเดินอ้อมๆไปทางซ้ายหน่อยครับ
โอเค เครื่องใช้เฟืองกับน้ำมัน อย่างละ8
น้ำมันโอเค
ในโตหนีแล้วแหละ
เอ้ยนี่ไงหินเดี๋ยวผมฟาร์มหินกลับบ้านก่อน เฟืองกับน้ำมัน อ๋อหินไป8 อันแล้ว
โอเคครับ
ตั้งแคมป์ไฟเลยจะได้ไม่
ก็ไปตัดเมลี่หาน้ำมัน
มิสเตอร์เล็กคุณจะขี้เกียจคุณมาฟันฝั่งอีกฝั่งกับผมเลย
ผมมีเข็มกับกองฟืนอยู่ครับผม
ทุกคน
จะเปิด
เหมยวาง
เอากองฟืนไปไหม
ระเบิดหน้าบ้านระวังด้วย
เหมยวางระเบิด
เหมยวางระเบิดหน้าบ้านมีคนบอก
ใช่
ตรงไหน
ผมมากองฟืนโยนไว้แถวนี้นะ
ครับผมครับผม
ใครเอา
จะได้ขนหินไป
ซ่อมอะไรปะ
โอเคครับ
ต้องเอาอะไรไปซ่อมปะหรือว่า
ระวังเหมยครับเดี๋ยวผมจะไปถอนคุณในตัวออกครับผมสงสารคุณในตัวตอนนี้
ผมว่า
น่าจะเหมยนะ
เมื่อกี้ผมได้ยินคือชิบะมันบอกว่ามันเป็น identity role มันจะไปเก็บศพเพื่อน ของเหมยน่าจะตายแล้วในโตน่าจะตายแล้ว
ผมเก็บน้ำมันมา5ผมเก็บน้ำมันมา5ในแลบนี้มีเฟืองมีของเต็มเลยลงมาช่วยกันเก็บใส่ด้วย
เฟือง
ไหนครับไหนครับ
แลบล่างฮะข้างล่างล่างซ้ายนิดนึง
โอเคครับ
ต้องเอาหินไหมไม่ต้องแล้วนะ
เปิดแล้วก็ได้นะไม่ต้องครับไปเปิด
ผมมีแฮกเกอร์อ่ะผมเปิดได้
เนี่ยมันเปิดอะไรอยู่มันเปิดแล้ว
น้ำมันครบแล้วน้ำมันครบแล้วขาดเฟืองแค่5ครับ
ผมมีเฟือง
แค่5เท่านั้น
อันนี้มีเฟืองหนึ่งอันนี้มีเฟืองหนึ่ง
โอเคขาดอีกหนึ่งขาดเท่านั้น
มีสามมีสามผมมีสองผมมีสอง
ครบแล้วครบแล้ว
ผมมีหนึ่งผมมีหนึ่ง
ใส่เครื่องเปิดเครื่องเลย เดี๋ยวผมกลับบ้านไปนี้ให้
ขอ repair ได้ป่ะมี quest อ่ะมี quest ต้อง repair แบบใส่ไว้ยังไม่ต้องกด repair
อย่าเพิ่งซ่อมนะอย่าเพิ่งซ่อมนะอย่าเพิ่งซ่อมอย่าเพิ่งซ่อมรอเพื่อนเข้าบ้านก่อนผมคุยในวอลอยู่รอเพื่อนเข้าบ้านก่อน
ได้
โอเคครับโอเคครับ
บอกผม
เฮ้ยโอ้โหมันทำลายแล้วมันทำลายแล้วเชี่ยละ
ซ่อมไปก่อนเลยทั้งนั้น
อ่าแล้วเฝ้าคุณมิสเตอร์เล็ก
ผมเฝ้าไหมผมเฝ้า เอาเข็มไปไหมเอาเข็มไปไหม
เข็มไหมผมเข็มไหมผมเข็มไหมผม แคมไฟอยู่ที่เดิมครับ
โอเคผมมีแคมไฟ
คุณเอาวอลไว้คุณเอาไว้สื่อสาร
ผมจะตายแล้ว
ฮัลโหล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  ฮัลโหล กลับ
ฮัลโหลได้ยินครับได้ยินครับ
เราต้องกลับไปบทไม่เหมือนชาวบ้าน ผมสงสัยตั้งแต่แรกแล้วเดาถูกแล้ว แต่ประเด็นคือเพื่อนทำตัวให้น่าสงสัยครับอีก ฮัลโหลครับฮัลโหล
ฮัลโหลครับ ผมกลับใช่ไหมครับ
เพื่อนตายแล้วปะเนี่ย
ให้ผมกลับหรือผมเฝ้าดี ผมกลับหรือเฝ้าดี ผมเฝ้าเครื่องอยู่นะครับ
เฝ้าเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนเพื่อนโดนอสุจิโดนแล้วเหมยเป็น ฮัลโหลวอ
เอาเหรอครับ
เหลืองก็กลับมาช่วยด้วยครับเครื่องแรกพังด้วย
โอเคครับโอเคครับ
ฮัลโหลอยู่ไหนเพื่อน
กำลังกลับบ้านอยู่ครับกำลังกลับบ้านอยู่
ฟังนะมันอยู่แถวบ้านนะเหมยกับชิบะนะเหมยกับชิบะนะ ระวังตัวด้วย
โอ้ยโดนละ
พลาดละ
ผมต้องไปหายามาฮิวก่อนไม่งั้นผมช่วยไม่ได้
โอ้ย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 โดนแล้วโดนแล้วโอ้ยดักอยู่บ้าน
เหลือคนเดียว
แหละผมบอกแล้วระวังบ้านผมไปช่วยไม่ได้ผมเลือดน้อยมากเลือดโล ผมต้องหายาก่อน
คือผมจะบอกให้ผมฟังอยู่นะที่คุณพูด
เอา
ไม่อยากจะบอกหรอก
แอบจะฟังเหรอ
ไอ้ฟัง เลิกกัน
ใจร้าย
เลิก
ใจร้าย
เราขอโทษ
<laughs> เจอผู้หญิงใจร้าย ตายกันหมดเลย
ต่อไปนี้กูจะไม่ไว้ชีวิตไอชิบะละ ใช่ไหมชิบะเป็นโจรไงแต่ว่า ช่างมันเถอะ
ชิบะเขาเล่นเก่งครับผม
ไม่นะ
เจอเขาบ่อย
ผมแค่ไว้ใจเขามากเกินไป
กับดักเพียบเลย
แล้วผมเดาฆาตกรถูกสองตัวเลยผมจะฉีกคนเหมยๆแล้วแต่ผมคิดว่าฉีกผู้ชายก่อนดีกว่าเหมยๆน่าจะโง่ อุ้ยพูดแรงเกินไป
<laughs>
พูดแรงเกินพูดแรงเกินโทษโทษโทษ ซึ่งเมื่อกี้ชิบะแบกนั่นเลย
ยังไงก็แล้วแต่
ผมคิดว่าผมให้วอ ผมจะได้ดักฟังก็เลยเซ็ง นายต้องสู้เพื่อน
แพ้ไปซะ
ปล่อยเขาไปเถอะ
แพ้ไป
คนดีเวอร์
นายต้องสู้เพื่อน
คนดีเว้ย
สิ้นหวัง
ตีกันเองนะ
โจรเขาไม่ได้ฉลาดเลย โจรเขาไม่ฉลาดเลยโจรเขาน่าจะทำลายเครื่องที่สองเขาไม่ไปทำลายเพื่อนนายต้องทำไม่ได้เพื่อน เออมียามีอะไรครบเลยว่ะ
วิญญาณอยู่กันครบเลย
ผมจะเล่นโหมด DLC อ่ะประเด็นคือคนไม่มี
เขาไม่เล่นกันเหรอ
ผมว่ามันสนุกดีตอนกลางคืนนะชอบ
เออผมว่ามันก็สนุกเดียว แค่มาเล่นมันไปซื้อเนี่ยมันเล่นได้แค่ครั้งเดียว
มาแล้ว
พี่เขารู้อ่ะฉลาดฉลาด
ไม่โดนนะฮะ พลาด ผมเป็น medic หรือเปล่า
เก่งเว้ย
ผมสอนไหม
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
สอนไหม
เต็มหัวเลย
ผมสอนไหมโดนยิงเลย
ผมสอนไหมเต็มหัวเลยเต็มหัวเลยธนูมันยิงง่ายกว่า
กันแล้วล่ะ
เร็วมาก
อุ้ย เฉียด
อุ้ยโดนโดนโดน
โดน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 
ตบซะ ผมเดินน้อยกว่าผมก็เอา
โดนน้อยกว่าก็เอาอ่ะ
เอาบังละจัน
เฮ้ยฮิวเวลาที่ทันไหมเนี่ยโอ้โหเวน
ไม่ทันไม่ทัน
มันไม่ทันแล้วฮิวเวลานี้
โอ้
ร้อย
เลือดเกือบหมด
ปั๊มยาอยู่ นึกว่าปั๊มเสร็จแล้ว
ตายยกแกง
นายหิวยานายงกยาเพื่อนนายงกยา
เพื่อผู้หญิงได้เสมออสุจิ
กำลังคราฟ
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวคุณก็รู้
ผมว่าจะครั้งเดียว
เขา ฟังนะเขาจะฆ่าผมแล้วผมแบบยื่นข้อต่อรองไงมันจำเป็นไม่งั้นเขาฆ่าผมแน่เลือดผมน้อย
ชีวิตรอดเกิน10 นาทีโดยไม่โดน damage เกินพัน